วันนี้เจเรฮาวทูจะพาไปรู้จักกับหน่วยวัดที่เรียกว่าหุน เพื่อนๆเคยสงสัยไหมว่าหุนมันคืออะไร ปกติที่ใช้กันทั่วไปอ่ะก็คือจะเป็นหน่วยวัดเป็นมิลลิเมตร เซนติเมตร เมตร หรือนิ้ว แต่ที่จริงอ่ะช่างส่วนใหญ่ก็คือจะใช้คำว่าหุนด้วย เพื่อนๆเคยได้ยินไหมว่าเหล็ก2หุน เหล็ก3หุนมันคืออะไรมาเดี๋ยววันนี้ปิ๊นจะพาไปทำความรู้จักกับหุนกัน ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับหุนกันก่อนว่ามันมาจากไหน หุนเป็นมาตรวัดของจีนนิยมใช้วัดระยะเส้นผ่าศูนย์กลาง ก็คือเราได้อิทธิพลมาจากประเทศจีนในสมัยก่อน แล้วก็นำมาใช้จนถึงปัจจุบันนั่นเอง เดี๋ยววันนี้ปิ๊นจะมาสอนวิธีแปลงหน่วยง่ายๆกัน ที่จริงอ่ะปิ๊นก็มีสูตรที่ให้ทุกคนจำได้ว่าแปลงหน่วยยังไงเนาะ แต่เดี๋ยวปิ๊นมาอธิบายแบบนิดๆหน่อยๆเพื่อความเข้าใจที่มากขึ้น ที่จริงแล้วอ่ะ1นิ้วอ่ะคือ8หุน สมมุติเรามี1นิ้วใช่ปะเท่ากับแบ่งเป็น8ช่องนั่นเอง แล้วเวลาเราแปลงหน่วยอ่ะง่ายๆก็คือ1นิ้วหารด้วย8พอแบ่งเป็น8ช่องแปลว่าช่องละ 0.125 แปลว่า1ช่องอ่ะจะมีค่าเท่ากับ 0.125 มาปินมายกตัวอย่างโจทย์ให้ทำกันเนาะ โจทย์แรกก็คือสมมติช่างเขาสั่งท่อดำ16 หุน แต่ว่าช่างส่วนใหญ่เขาคงไม่เรียก 16 หุนอะเพราะถ้ามันใหญ่กว่า 8 หุนอะเขาก็จะใช้หน่วยเป็นนิ้วเลย 16 หุนคูณด้วย 0.125 เท่ากับ 2 นิ้วนั่นเอง แต่สมมุติเราจะแปลงหน่วยกลับ สมมุติเรามีหน่วยเป็นนิ้วใช่ปะนิ้วสมมุติเรามี 5 นิ้วจะเท่ากับกี่หุน 5 นิ้วเวลาเราแปลงกลับก็เอาไปหาร 0.125 เท่ากับ 40 หุน 40 หุนเท่ากับ 5 นิ้วนั่นเอง เข้าใจกันไหมเอ่ย ถ้าใครไม่เข้าใจอะไรก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ปินด้วยนะ ไปแล้วแหละ บ๊ายบาย